ขายได้ตั้งเยอะทำไมพวกเราไม่ได้อะไรบ้างเลยล่ะคะ
ฉันขายได้เยอะก็จริง แต่กำไรมันน้อย
แต่พวกเราเหนื่อยกันมากเลยนะคะ
ลูกน้องคุณบีมนี่มีนิสัยแย่แล้วก็ขี้ขโมยแบบนี้ เก็บไว้ไม่ได้แล้วนะคะ
พวกเราไม่รู้เรื่องนะคะ
แต่การที่ไม่มีสินค้าอยู่ในกล่อง แล้วพวกคุณเป็นคนแพ็คสินค้า จะให้ฉันเชื่อได้ยังไง
น้องดาววีคิดสมาย
เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ หน้าฉันจืดมากเลย
องค์ลงอีกแล้วแม่
เป็นอย่างนี้ตลอด
เออ ใจเย็นนะคะคุณหยก เดี๋ยวบีมเติมหน้าให้ค่ะ
ค่ะ ถ้าไม่สวยไม่เป๊ะหยกไลฟ์ไม่ได้จริงๆนะคะคุณบีม ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะบีมเข้าใจแล้วค่ะคุณหยก
ป้าว่าป้าคุณบีมเขาขายของถูกเกินเนาะ ลดให้ลูกค้าต้องเยอะ
นั่นสิ สู้เอาเงินที่ลดให้ลูกค้ามาเพิ่มเงินเดือนให้เราดีกว่าเนอะ
เอา แพ็คของให้มันดีๆหน่อย อย่ามัวแต่คุย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไง เรียบร้อยกันดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะคุณบีม
จ้าป้า แพ็กกันไวๆหน่อยนะ เดี๋ยวจะส่งลูกค้าไม่ทันเอา
ค่ะคุณบีม
ได้ค่ะ
นี่ แล้วอย่าขโมยของเขานะ ถ้าของเขาหายขึ้นมา แล้วลูกค้ามาโวย เดี๋ยวมันจะเสียถึงฉัน หยกกลับก่อนนะคะคุณบีม
ค่ะคุณหยก ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณน้ำฝน F กระเป๋า2 ใบ ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุณวอแวร์เอ็มน้ำหอม20 ขวดอุ๊ยกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไลน์นี้คน F เยอะเราต้องได้โบนัสเพิ่มแน่เลยป้า
หืม ขายได้เยอะขนาดนี้ ถ้าเราไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วไอ้
จริงป้า คอยดูนะ ถ้าโบนัสออกมาเมื่อไหร่ จะไปเปย์หนุ่มให้ฉ่ำเลย
อะไรนะคะเงินเดือนก็ไม่เพิ่ม
อะไรนะคะ
โบนัสก็ไม่ได้
ขายได้ตั้งเยอะ ทำไมพวกเราไม่ได้อะไรบ้างเลยล่ะคะ
ป้าจุ๋มไอ้ ฉันขายได้เยอะก็จริง แต่กำไรมันน้อย เพราะมันเป็นวอลลุ่ม เราลดราคาให้เขาในไลฟ์ถึงจะได้ยอดขาย แต่มันก็ต้องหักลบกัน
แต่พวกเราเหนื่อยกันมากเลยนะคะ
ฉันว่าฉันก็จ้างพวกคุณในราคาที่ไม่น้อยนะ หวังว่าพวกคุณจะเข้าใจฉันบ้างนะคะ
อะไรหรอคะ
ยังมีหน้าจะมาถามอีกเหรอ ลูกค้าส่งวิดีโอเคมมา นี่ไง ดูซะ วิดีโอที่ลูกค้าถ่ายตอนแกะกล่อง 4-5 กล่อง ไม่มีสินค้าเลยสักกล่อง เป็นไปได้ยังไง
พวกเราไม่รู้เรื่องนะคะ พวกเราก็แพ็คของส่งกันปกติ
ใช่ค่ะใช่ ป้ากับไอซ์ก็แพ็คของกันเรียบร้อยดี
ใช่เหรอ เห็นว่าช่วงนี้พวกเธอต้องการเงินนี่
จริงเหรอป้าจุ๋มไอ้
ลูกน้องคุณบีมนี่มีนิสัยแย่แล้วก็ขี้ขโมยแบบนี้ เก็บไว้ไม่ได้แล้วนะคะ
เป็นเพราะพวกคุณไม่พอใจที่ฉันไม่ให้โบนัสงั้นเหรอ ถึงได้กล้าทำอะไรกันแบบนี้
ไม่ใช่นะคะ ถึงแม้พวกเราจะไม่พอใจ แต่พวกเราก็ไม่เคยคิดจะเป็นขโมยค่ะ
ใช่ค่ะ คุณบีมเห็นพวกเราเป็นคนอย่างนั้นเหรอคะ
ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ แต่การที่ไม่มีสินค้าอยู่ในกล่อง แล้วพวกคุณเป็นคนแพ็คสินค้า จะให้ฉันเชื่อได้ยังไง
ไล่ออกไปเลยดีกว่าค่ะคุณบีม อย่าเสาความให้เสียเวลาเลยค่ะ
ไม่ต้องบอก ฉันก็จะไล่พวกเขาออกอยู่แล้ว
ป้าเสียใจที่คุณบีมคิดแบบนี้กับพวกเรา งั้นเรากลับกันเถอะไอซ์
ค่ะป้า
หยุดนะทำไมของแกอ่ะ
ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงเธอก็ให้ฉันค้นสิ
นี่มันกระเป๋าส่วนตัวของฉัน แกไม่มีสิทธิ์มาลื้อของของฉันแบบนี้
ของส่วนตัวงั้นเหรอ
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะปล่อยนะ
เอามานี่นะ
ปล่อยปล่อยของของฉันนะเฮ้ย
มา นี่ไงคะน้ำหอมของลูกค้า พวกเราไม่ใช่หัวขโมยแต่เป็นคุณหยกต่างหาก
อะไร แกพูดอะไรของแก นี่มันเป็นขวดทดลองที่คุณบีมให้เอาไว้ไล่ขายต่างหาก
คุณหยกคะ ฉันขอดูน้ำหอมขวดนั้นหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ ฉันบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะคะคุณบีม ขวดนี้หยกไม่ได้ขโมย มันเป็นขวดทดลองจริงๆ
ไม่ใช่ค่ะคุณหยก เพราะน้ำหอมขวดนี้ เป็นน้ำหอมที่ฉันจะส่งให้เพื่อนฉัน มันมีรหัสลายเซ็นฉันอยู่
คือว่า
ฉันจะให้คุณสารภาพออกมาเอง ถ้าไม่สารภาพ ฉันจะแจ้งความดำเนินคดี
แจ้งความ
และคุณต้องขอโทษในไลฟ์สดร้านฉันด้วย
ไม่ ฉันไม่สารภาพแล้วก็ไม่ไลฟ์สดอะไรทั้งนั้น
ไม่เป็นไรค่ะ เขาไม่ไร้ แต่หนูไร้อยู่
นี่แกทำแบบนี้ได้ยังไงฉันเป็นถึงพรีเซนเตอร์ชื่อดังฉันจะฟ้อง
กล้าฟ้องก็เชิญเลยค่ะ
เอาสิคะเนี่ยคนเข้ามาดูเต็มเลย อ้าวรีบไปไหนล่ะจ๊ะกลับมาคุยกับทุกคนก่อน
ป้าจุ๋ม ไอ้ ฉันขอโทษที่เข้าใจผิดนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณบีม
พวกเราเข้าใจค่ะ
หืมเหมือนมาก เท่านี้ก็ลดต้นทุนไปได้ตั้งหลายบาท ฉลาดจริงๆฝนเอ้ย
โอ๊ย ไม่เอาแล้ว เธอน่ะขายแพง
โธ่โยก สินค้านำเข้าจากนอร์เวย์ในท้องตลาดก็ขายราคานี้กันทั้งนั้นแหละ
ไม่จริงหรอก มีคนให้ถูกกว่านี้อีก
มาแล้วจ้า แซลมอนที่สั่งไว้มาแล้วจ้า
มาแล้วเหรอ งวดนี้มาไวนะ
นี่จ้า
หู สีดูสดมากเลยนะเนี่ย
แน่นอนก็ฉันรับมาสดๆเมื่อเช้านี้เลย
เอ้าโยกกำลังจะไปหาที่ร้านเลย โหแซลมอนล็อตใหม่มาแล้วเหรอ
ใช่ สดๆ ใหม่ๆ เลยนะ
อุ๊ยสีสดมากไม่ต้องไปถึงร้านแล้วเนอะฉันจะไปทำซูชิขาย งั้นฉันซื้อตรงนี้เลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องไปที่ร้านเนอะ
ได้เลย เอากี่ชิ้นดี
เอาหมดนี้แหละ
ทั้งหมดนี้ก็ชิ้นละ300 4 ชิ้นก็1,200นะจ๊ะ
โอ้ยสีสดสดแถมราคาก็ยังถูกอีกไว้ครั้งหน้าฉันจะซื้อมากกว่านี้อีกนะ
ได้เลย
งั้นเดี๋ยวฉันกลับร้านก่อนนะค่าปลาเดี๋ยวโอนบัญชีเดิม
ได้เลย หุยฝน ขายดีแบบนี้ ฉันต้องสั่งเบิ้ลแล้วล่ะ
จัดให้จ้า เดี๋ยวเอาไปส่งที่ร้านนะ
ได้เลย รีบมานะ
อะไรนะคะ ฝนไม่ได้ซื้อปลาจากเอเย่นหรอคะ แล้วแบบนี้ไปซื้อมาจากที่ไหนกัน
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ที่จะได้ราคาถูกขนาดนั้น
นั่นสิคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ปลาแซลมอนนี่ หือ ยายหยกกล้าย้อมแมวใช่เหรอ
คนที่ฉลาดก็ต้องอยู่ในจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเหมือนฉันสินะ <laughs> พวกแกก็เอาปลาสวายย้อมสีไปกินแทนแซลมอนแล้วกันนะ
กล้าทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไง
ฉันทำอะไรไอ้
ยังจะถามอีกเหรอว่าทำอะไร ก็นี่ไงเนี่ยเธอเอาปลาอะไรก็ไม่รู้มาย้อมสีให้กลายเป็นแซลมอน
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง
เธอถามฉันแล้วฉันจะไปถามใครล่ะ
แต่ฉันไม่ได้ทำนะนี่ฉันก็รับมาจากฝนอีกที นี่ไงมาพอดี ใช่ไหมฝน
ไม่ใช่ฉันไม่รู้เรื่อง
พูดงี้ได้ไงอ่ะก็ฉันซื้อปลาแซลมอนมาจากเธอนี่
ก็ใช่แต่ฉันจะรู้ได้ยังไงว่าที่เธอขายให้ไอซ์มันมาจากฉัน
ก็ตอนนั้นฉันซื้อของเธอเสร็จแล้วไอซ์ก็มาซื้อต่อพอดีมันจะเป็นของคนอื่นไปได้ยังไง มันก็ต้องเป็นของเธอสิฝน
แต่ฉันไม่ได้ทำจริงๆนะฉันก็รับเข้ามาอีกทีเหมือนกัน
งั้นก็แสดงว่าเธอเป็นเหยื่อเหมือนกันเหรอเนี่ย ไม่ได้แล้ว แบบนี้เราต้องรวมตัวกันไปแจ้งความนะ
จริงด้วย งั้นเดี๋ยวฉันไปเป็นพยานให้
แจ้งความ ไม่ได้นะ คือฉันติดต่อเขาทางออนไลน์น่ะไม่เคยเห็นหน้าเลย
โกหก
โกหกอะไรของเธอ
ก็เรื่องที่เธอ เสแสร้งว่าเป็นเหยื่อยังไงล่ะ
ก็ฉันเป็นเหยื่อจริงนี่ฉันก็ซื้อต่อจากคนอื่นมาเหมือนกัน
งั้นเหรอ แล้วนี่อะไร
พวกแกดูปลาสวายย้อมสีไปกินแทนแซลมอนแล้วกันนะ
หืม ที่แท้ก็เป็นฝีมือเธอเองเหรอเนี่ย
นี่เธอกล้าเอาปลาสวาย มาย้อมสีเป็นปลาแซลมอนให้ฉันเหรอ
กล้าทำแบบนี้ได้ยังไง แบบนี้คนดีๆเขาคิดกันไม่ได้หรอกนะ ฉันจะประจานแกบนโลกโซเชียล
อย่าถ่ายฉันเลยนะอย่าถ่ายฉันขอโทษฉันขอโทษ
จะอายทำไม เรื่องแบบนี้เราทำเป็นอาย ที่หลอกขายของพวกฉันแล้วไม่อาย
ใช่ คนทางโซเชียลจะได้รู้ จะได้ไม่มีเหยื่ออีก
ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว
จำไว้นะฝน อย่ามาเอาเปรียบลูกค้า อย่ามาคดโกงกันแบบนี้
เข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้ว เลิกไลฟ์สดเถอะฉันอายคนเขา
อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้าอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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  อย่ามาจับหนูหนูไม่ชอบให้ใครมาแตะ